สวัสดีค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมชื่อไหลแรงไหลค่อยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็เป็นขวดน้ำนะคะ จะใช้ขวดเล็กหรือขวดใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็เข็มนะคะ คุณครูใช้เข็มหมุดแต่ว่าเด็กๆใช้เข็มเย็บผ้าก็ได้นะคะ แต่ว่าเด็กๆต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนทำให้นะคะ อันนี้นะคะ อ่า พอเราได้ขวดแล้วเราก็มาเจาะนะคะ ท้าย ก้นขวดตรงกลางขวดแล้วก็ข้างบนนะคะ เจาะสามรูนะคะ เจาะเลยนะคะ อืม นะคะ เจาะแล้วเอาดินน้ำมันอุดไว้นะคะ อ่าเด็กๆมีดินน้ำมันอยู่ที่บ้านนะคะ อ่าดึงเข็มออกนะคะ ก็ปิดเลย เดี๋ยวถ้าดึงออกแล้วไม่ปิด เดี๋ยวจะลืมว่ารูตรงไหนที่เราเจาะ อีกรูนึงนะคะ รูที่สามนะคะ อ่าข้างบน เสร็จเรียบร้อยเราก็กรอกน้ำใส่เข้าไปค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาดินน้ำมันออกนะคะ คุณครูขออนุญาตใช้ขวดที่ คุณครูใส่สีไว้นะคะ จะได้เห็นเห็น การไหลชัดๆนะคะ อันนี้เอาออกก่อนนะคะ อ่าอันนี้คุณครูปิดฝา อ่าคุณครูดึงดินน้ำมันออกนะคะ เป็นยังไงคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะว่าน้ำไหลไหม อ่า อ่ะเด็กๆควรตั้งขวดไว้นะคะไว้กับพื้นนะคะ เสร็จแล้วอ่ะคุณครูจะเปิดฝาแล้วนะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นอ่ะขณะที่คุณครูเปิดขวดเป็นยังไงคะ อ่า อ่าเด็กๆมองเห็นไหมคะ อ่านี่นะคะมองเห็นไหมคะ รูข้างล่างรูตรงกลางอ่ารูข้างบน มองเห็นไหมคะ อ่า รูไหนเอ่ยที่น้ำไหลแรง รูไหนคะรูไหนคะ อ่าคุณครูจะปิดฝา อ่าปิดฝานะปิดฝานะ พอคุณครูปิดฝาแล้วเป็นยังไง มองเห็นน้ำไหลไหมคะ อ่าไม่เห็นอ่าเปิดเปิดฝาเปิดฝาเปิดฝา อ่า น้ำรูไหนคะที่ไหลเออแรงที่สุด รูไหนเอ่ย อ่าเด็กๆอาจจะ ไม่ต้องดูของคุณครูก็ได้นะคะให้เด็กๆลงมือทำแล้วก็สังเกตนะคะของเด็กๆเองนะคะว่ารูไหนที่ไหลแรงที่สุดรูไหนที่ไหลเบาที่สุดนะคะระหว่างเปิดเปิดฝากับ ปิดฝานะคะ เออปิดฝาแล้วเกิดอะไรขึ้น โอ้ เปิดฝาแล้วเกิดอะไรขึ้น อ่า เป็นยังไงมีข้อแตกต่างนะคะอ่ะเด็กๆก็สังเกตของเด็กๆนะคะและเด็กๆก็บันทึกผลนะคะ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะอันนี้คือกิจกรรมไหลแรงไหลค่อยนะคะทำง่ายๆอ่าแล้วเดี๋ยวพบกับกิจกรรมต่อไปเลย